ในคราวเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมแก่บิดาของยสกุลบุตรแล้ว จิตของยสกุลบุตรพิจารณาภูมิธรรม ตามที่ตนได้เห็นแล้ว ได้รู้แจ้งแล้ว ก็พ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงพระดำริว่า ก็เมื่อกำลังแสดงธรรมแก่บิดาของยสกุลบุตรอยู่ จิตของยสกุลบุตร ได้พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ยสกุลบุตรไม่ควรจะกลับไปเป็นคฤหัสถ์ บริโภคกามเหมือนครั้งก่อน ถ้ากะไร เราพึงคลายอิทธาภิสังขารนั้นได้แล้ว เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงคลายอิทธาภิสังขารนั้นแล้ว เศรษฐีผู้คหบดีก็ได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ จึงได้พูดกับยสกุลบุตรว่า พ่อยสะ มารดาของเจ้า โศกเศร้าคร่ำครวญถึงอยู่ เจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิด ครั้งนั้น ยสกุลบุตร ได้ชำเลืองดูพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแก่เศรษฐีคหบดีว่า ดูก่อนคหบดี ยสกุลบุตรได้เห็นแจ้งแห่งธรรม ด้วยญาณทัศนะเพียงเสกขภูมิเหมือนท่าน แต่เมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมตามที่ตนได้เห็นแล้ว ได้รู้แจ้งแล้ว จิตของยสกุลบุตร ได้พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ดูก่อนคหบดี ยสกุลบุตรควรหรือเพื่อจะกลับไปเป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม เหมือนเป็นคฤหัสถ์ครั้งก่อน เศรษฐีผู้คหบดีกราบทูลว่า ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรับรองว่า ยสกุลบุตรไม่ควรจะกลับไปเป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม เหมือนเป็นคฤหัสถ์ครั้งก่อน เศรษฐีผู้คหบดีได้กราบทูลว่า การที่จิตของยสกุลบุตรพ้นจากอาสวะทั้งหลายนั้น เป็นลาภของยสกุลบุตร ยสกุลบุตรได้ดีแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า มียสกุลบุตรเป็นปัจฉาสมานะ จงทรงรับภัตตาหารของข้าพระพุทธเจ้า เพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้เถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณียภาพ ครั้นเศรษฐีผู้คหบดีทราบการรับนิมนต์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ได้ลุกขึ้นจากที่นั่ง ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทำประทักษิณแล้วกลับไป ในกาลเมื่อเศรษฐีผู้คหบดีกลับไปแล้วไม่นาน ยสกุลบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด แล้วได้ตรัสต่อไปว่า ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด พระวาจานั้นได้เป็นอุปสมบทของยสกุลบุตรนั้น ก็ในสมัยนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วในโลกเจ็ดพระองค์